สวัสดีค่ะ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะใกล้ตัวคุณ คือโรคที่เกิดจากการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในกระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะคะ มาดูปัจจัยเสี่ยงกันนะคะ ข้อ 1 การสูบบุหรี่ ข้อ 2 อายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะเพิ่มมากขึ้นไปด้วยค่ะ ข้อ 3 กระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง หรือติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะนั่นเองค่ะ ข้อ 4 ประวัติการเป็นโรคในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ข้อ 5 เกิดจากการใช้ยาเคมีบำบัดนั่นเองค่ะ ข้อ 6 เกิดจากการใช้รังสีรักษาตรงกระดูกเชิงกรานนะคะ มาดูอาการของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะกันนะคะ ข้อ 1 ปัสสาวะมีเลือดปนออกมานะคะ ข้อ 2 ปัสสาวะบ่อยๆ ข้อ 3 รู้สึกเจ็บเวลาปัสสาวะนะคะ ข้อ 4 มีอาการปวดหลังช่วงล่าง มาดูระยะการเป็นโรคนะคะ จะมีอยู่ 5 ระยะด้วยกัน ระยะ 0 คือการพบเชื้อผนังกระเพาะปัสสาวะเท่านั้นนะคะ ระยะที่ 1 คือพบเชื้อมะเร็งนะคะ ลึกลงไปในผนังกระเพาะปัสสาวะนั่นเองค่ะ ระยะที่ 2 พบเชื้อมะเร็งลุกลามไปยังกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะนั่นเองค่ะ ระยะที่ 3 นะคะ เมื่อมีการพบเชื้อไปยังกล้ามเนื้อ รวมไปถึงเชื้อยังลุกลามไปถึงเนื้อเยื่อชั้นต่างๆ และอาจลุกลามไปถึงระบบสืบพันธุ์ด้วยค่ะ ระยะที่ 4 เป็นระยะที่ลุกลามไปถึงผนังหน้าท้อง รวมไปถึงกระดูกเชิงกราน และอาจยังลุกลามไปถึงต่อมน้ำเหลือง มาดูวิธีการรักษานะคะ วิธีที่ 1 ก็คือการผ่าตัด วิธีที่ 2 ใช้รังสีรักษา เป็นการเสริมการรักษาก่อนรักษาหรือหลังรักษาก็ได้ค่ะ แล้วแต่กรณี หรือเมื่อมีการปฏิเสธการผ่าตัดนั่นเองนะคะ ข้อ 3 การใช้เคมีบำบัดนะคะ อาจจะใช้ก่อนผ่าตัดหรือหลังผ่าตัดก็ได้ค่ะ แล้วแต่วินิจฉัยของแพทย์นั่นเองค่ะ มาดูการป้องกันการเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะกันนะคะ ข้อ 1 งดสูบบุหรี่หรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของยาสูบนะคะ ข้อ 2 ปฏิบัติตามข้อกำหนดเพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะคะ ข้อ 3 หลีกเลี่ยงการได้รับสารเคมีนะคะ ข้อ 4 ดื่มน้ำให้มากๆนะคะ ข้อ 5 รับประทานอาหารที่มีกากใยเยอะๆนะคะ เพื่อจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะนำมาจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะเป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ